หลังจากที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากกับการโชว์ตัวรถคอนเซปต์นะครับที่มีชื่อว่า ซี บี โฟร์ เอ็กซ์ จากทาง Honda ในงาน อีคมา Show ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ก็ได้มีกระแสเรียกร้องเป็นอย่างมากให้ทางค่ายปีกนกนั้น เดินหน้านำเอารถคอนเซปต์นี้มาผลิตกันจริงๆ ซึ่งล่าสุดครับก็มีการตอบสนองบางอย่างกลับมาจากทางค่าย นั่นคือพวกเขาเองได้ทำการจดสิทธิบัตรของรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองครับ จากภาพในการจดสิทธิบัตรที่เราเห็นกันนี้ ชัดเจนว่ามันคือรถคันเดียวกันกับคอนเซปต์ที่เราเห็น ซึ่งหลายๆฝ่ายเชื่อว่ามันจะกลายมาเป็น line-up ใหม่ของ Big Bike ในคลาส หกร้อยห้าสิบ ซีซี ของทางค่าย Honda นะครับ ที่ถือว่ายังขาดแนวนี้ไปพอดี โดยคาดว่าทางค่ายจะใช้ชื่อรุ่นว่า ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ในการทำตลาด เช่นเดียวกันกับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ในคลาสรุ่นน้องนั่นเองครับ แต่แนวทางของตัวรถนั้นมันจะออกเป็นกึ่งๆ sport touring แบบทันสมัย เพราะว่ามีชุด fairing ที่ครอบมาให้สำหรับการทำ aerodynamic นะครับ ที่มากกว่ารถในแนว touring ปกติทั่วไป ตรงนี้นับว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆ และน่าจะตอบสนองความต้องการของเหล่า biker ที่ต้องการการเดินทางออกทริปด้วยความเร็วเป็นอย่างดี ดังนั้นแล้วนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวรถ มันจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ และ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ในพิกัด หกร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ สูบเรียงนั่นเอง แต่สำหรับฟีเจอร์ต่างๆ ที่น่าสนใจของตัวรถนั้นนะครับ หากจะอ้างอิงจากตัวคอนเซปต์ก็จะมีในเรื่องของท่อไอเสียแบบปลายคู่ของ เอส ซี Project ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของ Öhlins ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock นะครับ ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มหลังเดี่ยว Pro Arm มาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ดิสเบรกหน้าคู่ ปั๊มเบรกจะเป็นของ Brembo เบาะนั่งนั้นจะเป็นแบบ สอง ตอนยกระดับที่สามารถใส่ครอบท้ายแต่งได้นั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ เชื่อว่าหากจะมีการเปิดตัว New Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ กันจริงๆนะครับ พวกฟีเจอร์บางอย่างนั้นน่าจะถูกตัดออกไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่อแบบปลายคู่ หรือว่าสวิงอาร์มเดี่ยว Pro Arm ด้านหลังนะครับ เพื่อทำราคาขายให้ใกล้เคียงกับรุ่น หกร้อยห้าสิบ ซีซี ของตัวเองในตอนนี้ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าทั้งหมดนี้จะเป็นไปตามการคาดการณ์ตรงนี้จริงๆหรือไม่ แต่อย่างน้อยๆนะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าออกมาให้เราเห็นกันแล้วในตอนนี้